ค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านลุงจิมนะคะ เพราะว่าซื้ออะไรนะ โต๊ะนะคะ มันมีสามขาก็เลยมาดูก็จริงเหมือนลุงจิมพูดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนให้ค่ะนะคะ ตอนนี้ไปดูค่ะไอศครีม อ้าวแม่ต่อมไปไหนวันนี้
ว่าเอารถ
นุ เลี้ยงเหรอคะ นุเลี้ยงสาวๆบ่ เลี้ยงสาวแอดมินบ่
บ่สาวก็เลี้ยงบ่สาวก็เลี้ยงคือเก่าเอาโลด
แม่เดี๋ยวเลี้ยงอยู่บ่ลูก
เอาเลยครับ
ไม่เอาผู้ละ
ป้าดคือจบแค่วันนี้
เอาผู้ละอัน
เดี๋ยว
ไม่
25 บาทค่อยก็เอาอันซองไม้นี่เอา
ฝากไว้เลยนะ
ถ้าสาวโสดเนี่ยเลี้ยงอยู่
มาเอาไม้อีกไม้นึง
นูว่าเลี้ยงคือเก้าไร
ฮะเลี้ยงคือเก่าเหรอ
แม่ก็ยังเลี้ยงเอ้ย
โอ้
แม่ขอกินแล้ว
ใจไงแท้เสียนุ
ไปน้ำมันต์เอาเข้าไปเจ๊มันละลาย
งบเท่าไหร่นี่นุ ให้เอาคนละ4 บาทลูก
มี20 บาท
โอ้
ไม่มันก็บ่พอตัว20 บาทเพิ่นเลี้ยงหลายคนแถวบัดนี้
เอารถ เซ็นเพิ่นไว้ก็ได้ดอก
วันนี้บานุเลี้ยงไอติมแล้วนะครับ
เพิ่นก็สิ
เดี๋ยวได้มากอยู่ผมจ่ายก่อน
เอาเป็นหนี้แล้วเด้อก็สิวนมาเอาคือเก่าหั่นล่ะ
เสียดาย <laughs> เสียดายมากว่าเพิ่นได้กินก่อนแล้วจ่ายตังค์ก่อนแล้วบอกโกโก้
จ่ายก่อนนะครับ
ว้าจากบ้านของเจ้านั้น
25ครับ
โอ้
มันในเกตเก็บไว้ทุกอย่าง
เอาอีกบอก
นี่นะคะตอนนี้กำลังค่ะ
แบบโคนมีอันไหนเนี่ย แบบ มีทุกรส
เอาเนี่ย
มีทุกรถเดี๋ยวเราหาเบิ่งก่อน
เอานี่ช็อกโกแลตมอลนี่
ช็อกโกแลตเมา
ช็อกโกแลตโอ้ชอบช็อกโกแลตแถวบัดนี้
อ๋อมันมีช็อกโกแลตทางใต้บ่ บ่มีที่
คือมาชอบช็อกโกแลตแถวบัดนี้
มันน้อยได
เอาอันนี้เอาอันนี้ มันช็อกโกแลตใช่ป่ะ
ของข้างนั้นก็ได้กินแล้วสัตว์
เอาเขาซื้อกินเนาะ
ไว
กูค่อยเอาช็อกโกแลตเลย
จิ้มซื้อให้อีกอันนึงบ่
คุกกี้มีบอกคุกกี้
กินหมดไหมโกโกไลท์เจ้าจะกินหมดบ่
เอาคุกกี้ก็ได้
อ่ะแม่ถามก่อนมา
ครับผม
อันเดียวนี้อิ่มไหมคะ
บอครับ
กินได้กี่อัน
เบิดถังนึงครับ
หมดถังหนึ่ง
ครับผม
ป๊าด
ช็อกโกแลตใครเอา
เดี๋ยวถ้าแม่มีตังค์เดี๋ยวจะเหมาให้โกโกไลท์กินคนเดียว
โอ้ยขอบคุณครับผมแม่ผู้ใหญ่จะเลี้ยงเหมาไอติมให้ถังหนึ่งนะผมเนาะ
นี่เอานี้อัน
นั่งนอนกินในห้องเลย
นั่งนอนกินเลยเดี๋ยวแม่จะได้ดูด้วย
ครับ
เที่ยงแล้วหมอนี่ออกมาเนี่ยเที่ยงแล้วเหรอ
บ่ายแล้วลุง
เปิดประตูนี้เปิดไว้เลยเด้อลุงบอกประตูหน้าบ้านนี่
เอาตามนั้นเลยบอก
ใช่เราปิดแต่ข้างใน
เปิดไว้เลย
เลิกงานค่อยปิด
อ๋อเปิดไว้เลยเนาะ
คุณฝ่ายเอา20 บาทนี้เด้อ
3 บาท
ขอบคุณค่ะ
โอ้อันละ10 บาทเนาะ
ขอให้ถูกหวยอีกนะ
สาธุเลยแม่ ครับ
ขอให้เลี้ยง
เสียนุเลี้ยง
โอ้ยแม่ก็หาเลือกก่อนจ้ะ
เดี๋ยวคอยบ่ถือเลขคอยกระจังสินำเก็บทุกคนอยู่
โอ้เสียนุเลี้ยง
สตรอเบอรี่
ถ้าเอาอย่างดีวะ
เอาแม่เอาแม่
หนูก็แม่ก็กำลังหาอยู่ไหน
พูดไป 500
อันนี้พอรถนี่นู่นอันสักบ้านลูกนี่นะ
ช็อกโกแลตครับช็อกโกแลต
อันละ10 บาทครับ
ช็อกโกแลต
มาแม่ป้อนยังบ่ได้นะ
เอาแม่
มาเด้อครับ
เออไม่เอาอันนี้ละนี่แม่ไม่เยอะอันมันยันกินไม่หมดแม่นะ
นุเลี้ยงมือนี่
มาแม่ยังบ่ได้ฮะ
เอาอันนี้ได้อยู่บ่สีนี้นะ
ได้
เออเอา 10 บาทก็พ่อข่อยบ่กินหลาย
อู้แลนมาเบิดกกอกแล้วมันเนี่ยเอาแลนแลนแลนเร็ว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 
ทุ เรียนอะไรก็มีครับผม
โอ
เหลือเวลา 10วิ
้แต่ว่าเอาอันนี้แหละค่ะหนูชอบ
อันเครื่องไว้แน่ในมือน่ะ
จำไว้เด้อครับเด้ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวครับใจเย็นครับผมจดก่อนดีกว่างง
เดี๋ยวจดไว้ครับจดไว้
เอามาก่อนครับช็อกโกแลต
เดี๋ยวครับผม
เอาก็ท่านยิบเลยสิคะ
แอดมินสี่คน เดี๋ยวจะฝ้าคนจดก่อนมันสิลืม
เออผมจะลืมไม่ใช่หรอก
อ๋อ
ที่ได้ของอีแม่น่ะ
แม่มาทีหลังใส่ดีๆแมสนั่น
ก็เลือก
เมื่อกี้ไปแล้ว
อันนี้
ไป
แอดมินสามคนเอานี่คือกันอันนี้สี่
โจ้ใส่แมสนะลูก
ตอนนี้กำลังเช็ค
สี่
สี่ครับแล้วก็
นะคะ
เจ้า
แบบนี้สองเนาะ
ห้า
โอ้ย
แบบนี้สอง
25
โอ้ย
4 1 2
ใส่แมสใส่แมส
แล้วก็
อันนี้สอง
10 บาท
บวกทั้งของแม่นำบ่ยังเนาะ
ครับเดี๋ยวเพิ่นยังบอกเอาก่อน
เอาแล้วก็ทีนี้เอาอะไร
เอามาเอาบัตรนี้คุณเจ้า
ช็อกโกแลต
อันนี้แม่น่ะ
อะไรที่มันเป็นช็อกโกแลตเอามาเลยอันหนึ่งโอ้ยขอบคุณเด้อบ่าวโน้เด้อ
10 บาท เพราะว่าคุณแม่จะกินไม่หมดนะคะเอาเฉพาะเรากินหมด
ครับ
หน้าช็อกโกแลตอันนี้20ช็อกโกแลตล้วนนะ
เหรอล้วนๆเลยเหรอ
ล้วนๆยิ่งแค้น
โอ้โหล้วนๆเลยนะ ตั้ง20เลยนะ
แค้นแม่กินไม่ได้ช็อกโกแลตนะ
นุเลี้ยงตั้ง20 บาทเลยนะ
อันนี้25 อีกเลย
โอ้มาหมดแล้ววันนี้นะเอา
นึกวันนั้นนะเรากินขนม
10 บาทนะ
แลนบ่ท่านแน่นั่น
โกโกไลท์
บ่าวนุเลี้ยง
กินขนมแล้วหาน้ำเลยคุณแม่
แม่นบ่
แมน
ใส่บ้าวนุแม่นอยู่บ่ลุงจิมเว้าน่ะ
นี่เดี๋ยวจะภาพนุ่มรอนุ่มรอ
เดี๋ยว
ครับเอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวไปประกาศเสียงตามสายกันเด้อ
แน่กระเทือนละเด้
โอ้ยใจเย็น
อย่าได้อย่าไปประกาศเด้อ
แม่จะเอาแบบถือเด้อ
เสียขาด
เอาแบบเรากินเอ็มนี่เด็กเขาเอา10 บาทเขาไม่เอา20หรอกเขากินไม่ได้ช็อกโกแลตนะ
เอาแบบเจ้า
คำใสก็มาแล้วครับ
ก็เอาอันนี้แม่กินหวานๆนี่
ได้บ่เนาะแม่ผู้ใหญ่ได้บ่เนาะ
เจ้าอยากได้ช็อกโกแลตก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
บ่ข่อยบ่เอาอีหยังอันนี้
เออ อ้าวอันนี้ 10
อยู่ไส
เอออันนี้นะของแม่แล้วนี่มะ
เอามาแน่ๆนี่นะ
10 บาทเออ10 บาทก็พอโอ้ยนี่
อะไรล่ะแม่
อันนี้หนูชอบ10 บาท
อิหยังล่ะ 10 บาท
หนูไม่เอาซาบาทอันนี้ เยลลี่
เยลลี่ฟู
ค่ะ
ของผมได้ช็อกโกแลต
ลุงจิมชอบ
เอารถไฟฟ้ามาทำไมตรงนู้นน่ะ
เขาก็ให้เลือกอยู่ ใช้รถไฟฟ้า
นู่น
อ๋อเขากินก๋วยเตี๋ยวค่ะลุงจิม
บอก
จ้า
โอ้แม่ไปเต่างอยมาผมว่าจะฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
แม่จะไปอยู่
จะซื้อหยัง
บายบายได้ไปอีก
แล้วโต๊ะใหม่เอามาให้ผมหรอบอก
หอยก็บ่เอาแล้วเอาอันนี้ไปให้เขาเบิ่งก่อน
โอ้ยแทนที่จะซื้อมาอันหนึ่งโลด
สรุปแล้ว เจมี่
ครับ
อันนี้เดี๋ยวทำไงเอาเดี๋ยวหนูถามก่อนอันนี้เราทำไงให้หนูเอาใช่ไหม
ไม่ใช่แม่เอามาผมรับผิดชอบหมดเลย
โอเคเขาไม่พูดแบบนี้
เอา
เอาไปยังเอาไปโลด
ผมบอกว่าแม่ซื้อมาเลย
โอ้ไปโลด
ซื้อมาอีกอันนึงอันนี้ไปคืน
เดี๋ยววันนี้ หนูจะไปซื้อใหม่แล้วก็ซื้ออันกินมานำ
เออ อ๋อเอาอันนี้อย่างไรเนี่ยคือมาแห้งแท้
เข้าใจไหมคะ ผู้ใดมาแห้ง
เอาหยัง
25 5
โอ้อันนั้นนะลูกคุณยาหนิงเพิ่นเอาของมาให้แม่
บ่าวนุใจดีคิดว่า มีอะไร
มานุใจดีเลี้ยงไอศครีม
คิดว่าลุงจิมเลี้ยงซะอีก
ไม่มี ยังนะแม่
เรียกบอกข่าวดีแม่คำใส วันเสาร์ลำนะคะสองคน
โอ้
ตาฟื้นกับแม่คำใส
อุ้ย
เหรอ
คือให้ล่ำสองเถา
อ้าวก็ FC เขาให้ลำแบบนี้เขาให้หาเอาคนที่ผัวเมียสองคนก็เลยเอาย่าคำใสกับตา
เนาะ
อ๋
ฟื้น
โอ้ยสาธุผู้ใหญ่ใจดีขอให้ท่าน
อโอ้ยดีใจดีใจกับแม่คำใสด้วย
มีความสุขความเจริญ
เย็นวันเสาร์อะค่ะ
ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
รับพรนะคะ FC รับพร
ขอให้ คุณอยู่ในครอบครัวของคุณอบอุ่นด้วย
แล้วก็มี อีกนะอีกครัวหนึ่งอีก
ทรัพย์สิน
ก็เลย ครอบครัวนี้เพิ่นเลือกเองคือครอบครัวแม่ช่างพงกับมาต่ออีก
จ้ะ ก็ขอให้ท่านนอนในกองเงินกองทองนะคะ
รวมกับแม่ผู้ใหญ่เป็น5 คนพอดี
สาธุสาธุรับวันเดียวกันบอก
อันเดียวกัน5คนค่ะแม่ช่างพงกับแม่มาต่อแล้วก็ตาฟื้นกับยายคำสายแล้วก็แม่ผู้ใหญ่เป็น5
ขอบคุณนะคะ แม่ผู้ใหญ่
เด็กหญิงคำใสกินไอติมแล้ว
กินไอติมแล้วค่ะวันนี้หิว
โอ้บักขามมาแล้ว
โอ้กระเป๋าแบนเลย
มาแล้วบ่ป้าฮันนี่ไปเอาปลาแห้งมาแล้วบ่
ยังไม่มานะ
ไปเอาแล้วบ่แล้วไปอยู่บ่มื้อนี้
ยังไม่เห็นพี่ฮันนี่
โอ้
สรุปแล้วก็คือวันนี้นะครับ
ทาสร้างปลาแห้ง
เรารอเซอร์ไพรส์ เห็นบอกว่ามีอะไรนะ
อะไรคะลุงจิม
ถามแม่นี่แหละ
นี่อะไรคะแม่รออะไร
มีอะไร มีอะไรคะ
แม่ยังไม่รู้อะไรรออะไร
อ้าวเห็นเขาไปขนเฟอร์นิเจอร์ของใครมา
อยู่ใส
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ววันนี้
แม่มาต่อยบอก
ไม่รู้เด้อ
โอ้เขาไปขนแล้วบ่
แม่ได้แล้วของแม่น่ะ
แสดงว่าลุงจิมนั่นแหละได้บัดนี้นะ
ไม่ใช่เขาไปขนซื้อให้ใช้
วันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวรอดูอ่ะ
รอดู
โอ้เดี๋ยวเรารอดูค่ะไปค่ะไปเอาเฟอร์นิเจอร์มาเนาะ
จะมาจัดบ้านใหม่แอดไซบอก
คนไหนไม่ได้ก็คนนั้นล่ะ เนาะเพราะว่าท่านว่าจะให้หมด
เนาะ
จ้ะ ท่านว่าจะให้หมดนะ
แม่นบ่แม่
จะให้หมดเหรอ
นี่คนไหนไม่ได้ก็คนนั้นลุงจิมก็รอเลยสิคะ
โอ้ยสาธุแม่ดาก็จะรอแม่ดายังไม่เคยได้อะไรเลยได้เสื้อผ้าอยู่
นะ ป้าคำใสได้นี่โอ้ยดีใจ
เล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวนี้นอนหลับทุกวันทุกวัน
เออ
โอ้
วันแรก ป้าคำใสได้ป้าคำใสนึกคิด
มันนุ่มมากเลยเนาะ
นอนนอนแล้วก็ลุกมาแล้วก็นั่งหนาวก็หนาวนั่งพิงที่นอนใครเนาะอยากเห็นหน้าท่านเด้
อืม แล้วรู้หรือยังรู้หรือยังว่าเพื่อน
รู้แล้ว
โอ้รู้แล้ว
รู้แล้วแต่ว่าไม่ได้ภาพท่าน
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ
อยากได้ภาพท่านอยู่ใคร
ต้องขอบคุณแทนยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะคะ
ลุงจิมทำเป็นบอกก็เอามาให้หน่อย
ไม่เป็น
แน่
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะค
อยากได้นะคะ เพราะว่าโอ้โหทำไมใจดีแท้
อืมใจดีใจ
ะ
ไม่ใช่
กว้าง
เดี๋ยวเจอ
ว่าให้แต่ป้า
ใจบุญจริง
กันคลิปหน้านะคะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้
คำใสเด้อ
ๆให้ทุกคนบอก
า